สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่า ในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนู ประจำเดือนตุลาคมสถานการณ์การเงินของท่านเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ได้ไพ่9ถ้วยนะคะ ชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถือว่าการเงินของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ แต่ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะนำเงินเนี่ยไปต่อยอดไปเพิ่มพูนอะไรก็ตาม ให้ท่านเชื่อคนที่เคยสนิทชิดเชื้อนะคะ อย่าไปเชื่อคำพูดของคนที่เราไม่เคยรู้จัก แล้วก็อาจจะทำเป็นมีเหตุผลแหละแต่ว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นการเสี่ยงมากจนเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดทำกับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่ใกล้ชิดมีความสนิทสนมกันจริง อันนี้ค่ะ ถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินอย่างที่ท่านต้องการนะคะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ